เครื่อง 2,000 นะคะ นี่ค่ะเครื่อง 2,000 ก็ตัวแรกเราจะใส่ที่ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยค่ะตอนนี้เราใส่เข้าไปแล้วนะคะปกติคอมันจะโล่งๆค่ะ นะคะเราอุปกรณ์เนี่ยบีบสปริงเข้าไปได้เลยนะคะ ใส่ตัวที่1และตัวที่2ก็จะเป็นท่อยางนะคะ เป็นท่อยางที่จะต่อเข้ากรองอากาศตรงนี้ค่ะเราดึงคอยางออกมานะคะอุปกรณ์ใส่เข้าไป นะคะเป็นท่อยางที่ต่อกับตัวกรองเนี่ยค่ะดึงออกมานะคะ แล้วก็ใส่รหัส ใส่ตัว W นะคะ นี่คือตัวที่1นะคะลิ้นปีกผีเสื้อ เอาตัว P-SAVE ใส่เข้าไป นะคะ อันนี้ก็คือตัวที่2นะคะเนี่ยค่ะปากคอยางนะคะ ที่ต่อเข้ากรองอากาศเนี่ยค่ะ
จะเอาหกใบอ่ะ
เนี่ยค่ะนะคะคอยางอุปกรณ์ใส่ไปได้เลยนะคะดันเข้าไปสักนิดนึงประมาณ เซน
อันนี้หกใบใบมันสั้นกว่า
ประมาณนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ประกอบใส่เข้าไปตรงนี้ได้
ห้าใบเดี๋ยวมันจะยาว
นะคะตามนี้ ค่ะก็คือใส่แค่2ตัวนี้ค่ะรถวิชนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะ
สี่วี
รถ ซีวิกอะค่ะเราใส่แค่ตามนี้
อันนี้มันน้อยไปใบมันใหญ่
นะคะ อันนี้ลูกค้ามาใส่เยอะมาติดตั้งกัน
ใบเล็กหน่อย แต่มันกระชั้น
แต่ว่าผมทำคลิปไว้เพื่อประกอบความเข้าใจนะคะใส่ 2ตัวตามนี้ค่ะรถเก๋ง
มันได้ระยะโดยรอบมันใบมันที่ ไม่ต้องเร่งมากมันก็หมุนแล้ว